ตอนนี้แอบมาหนีเที่ยวอยู่พัทยานะคะ วันนี้เรามาแบบ ก็โชคร้ายนิดนึงตรงที่พอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ฝนก็ตกนะคะ พรำๆเท่านั้น ตกอีกแล้วค่ะ พรำๆเท่านั้น สวัสดีค่ะ fern เอง <laughs> ตอนนี้แอบมาหนีเที่ยวอยู่พัทยานะคะ เพิ่งเข้าห้องมาจะรีวิวห้องแหละ อันนี้ขอสำรวจห้องก่อน อันนี้เป็นห้องมุมนะคะ ก็คือเป็นสองเตียงแหละ มากันสองสาวเนาะ ด้านข้างก็จะมีแบบว่ามุมเล็กๆ ไว้ให้นั่ง วันนี้เรามาแบบ ก็โชคร้ายนิดนึงตรงที่พอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ฝนก็ตกนะคะ แต่ว่าแค่ตกพรำๆเท่านั้น อันนี้เป็นมุมแบบด้านข้างเนาะ แต่อีกฝั่งนึงจะเป็นมุมทะเล เราเจอว่ามีเป็ดน้อยมานอนอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะคะ น้องเป็ดขาไหนน้องเป็ดว่าไงนะคะ ห้องพักนี้ผ่านการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อในอากาศด้วยเครื่องอบโอโซน เพื่อความปลอดภัยของผู้เข้าพักของเรา น่ารักจังเลยค่ะน้องเป็ด น้องเป็ดขา จุ๊บจุ๊บ มัว คือแบบว่าถ้าเป็นสาวๆมาเที่ยวเล่นก็จะพอดีมาก กระจก ที่นี่คือดีนะมินิบาร์ก็คือฟรี เขาบอกว่าสามารถแบบเปิดกินได้เลยโดยที่ โดยที่ไม่คิดตังค์เพิ่ม แล้วเราก็ได้สั่ง อ่าขนมหวานมากินนะคะ ดูที่มินิบาร์เขามีไหมเฮ้ยมีขนม มีน้ำนะคะโค้กแล้วก็มีเชอร์รี่แบร์ มีเลสแต็กรสธรรมดากับกุ้งมังกร spicy <laughs> เออปกติมินิบาร์เขาจะมีแต่แบบว่าเครื่องดื่มปะ อันนี้มีขนม เดี๋ยวมาดูห้องซีอ่า มี bathtub นะ เดี๋ยวเราจะมาตีฟองกันอยู่ในนี้ ว้าย นี่นะคะ ก็โอเคนะ คือ คือตัวห้องน้ำแบบกว้างดี แต่ว่าอันนี้ก็มันไม่ได้เชิงว่าแบบ คือมันเห็นวิวทะเลแหละ แต่ว่ามันไม่ได้แบบติดทะเลขนาดนั้น ก็คือต้องแบบยืนเอา แต่ว่าเธอฉันอยู่ในอ่างฉันก็ต้องแก้ผ้าใหม่ <laughs> วิวด้านนอกนะคะ ฝั่งวิวทะเล มึงมึง มินิบาร์เขามีขนมให้ด้วย
จริงเหรอ
<laughs> เออ เป็น jelly bear
เจลลี่เบย์
jelly bear jelly bear นี่มาดูทางนี้
เป็น type room แบบ ห้อง corner เป็นห้องมุมค่ะ
อันนี้จอง type room แบบไหน
ห้องมุมก็คือจะได้จากุซี่
นี่ เห็นไหม
อันนี้คือกินได้หมดเลย
ใช่ อันนี้ฟรี เขาไม่คิดตังค์
แล้วเราก็เราจะสั่งขนมมา
<laughs> ขนมของเราเป็นอะไรคะ เขาบอกว่าสามแถมสามแถมหนึ่ง
สามแถมหนึ่งเราจึงสั่งแค่ สองเพราะว่าเรามี limit
ไม่ได้ไม่ใช่ว่า limit อะไรนะ limit ทอง
limit ทองเพราะเราอิ่มแล้วค่ะ
เรากำลังจะผอมใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะปากกาของรีวิวลิ่งคลินิกค่ะ
<laughs> ปักมาเลยค่ะพุง ระเบียงนะคะ เฮ้ย แต่ว่ามุมดีมาก อันนี้คือมุมฝั่งแบบที่เป็นเขาเรียกว่า อ่า corner นะคะ เฮ้ย เธอมันก็เห็นพระอาทิตย์ตกดินอยู่นะ เห็นปะ เห็นปะ เป็นมุมที่ดีเลยนะ คือวิวดีมาก เธอดูสิ ออกมาข้างนอกก็แสงดีแล้ว อันนี้คนหน้าสดมาก แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะ เขาจะมาส่งขนมใช่ปะ พอเรากินขนมเล่นอะไรในห้องเสร็จเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกัน เดี๋ยวไปสนุกกันค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมที่เราสั่งมาจากด้านล่างนะคะ เมโล
ขอโทษเราไหม
<laughs> เจอเมโลค่ะ คือตอนนี้เหมือน afternoon tea เขาปิดปะ ใช่ไหม เขาก็เลยแบบว่าให้เราสั่งนะคะ ตอนนี้ก็สั่งแบบเป็นชาร้อนมาของ Twinkle เป็นแบบเบอร์รี่ ชาเบอร์รี่ หอมๆนิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะแม่ เลมอนใช่ไหม
เลมอนเอแคร์
เลมอนเอแคร์ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเอี่ยงก็
ก็คือเป็น
ลืม
Biscoff ชีสเค้กอะแม่
น่ะแซ่บปะล่ะ เออ <laughs> มาเริ่มทานกันเลยดีกว่า
แม่มันตกแล้วอะ
เอาอีกแล้วเหรอ เขาแบบว่า เขาต้อนรับเราเหรอมึง <laughs> ตกอีกแล้วค่ะ ฮะ
ที่ผ่านมามันตกปะ
เขาแบบว่า เขาต้อนรับเราเหรอมึง <laughs> ตกอีกแล้วค่ะ แม่ เราถึงทะเลแล้วใช่ไหม
ถึงทะเลแล้ว ทะเลวันจันทร์
วันจันทร์ที่คนดูคนนะคะ
เหงื่อแตกเลยค่ะตอนนี้
แม่แม่ว่าเราน่าสงสารไหม <laughs>
เอาเป็นว่าทุกคนน่าสงสาร เราคิดว่าเขาเป็นอุปสรรคเขาก็คิดว่าเราเป็นอุปสรรคเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ตอนนี้นะคะ ก็คือมาเล่นน้ำข้างล่างก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าพระอาทิตย์ตกดินเนาะ อ่าคนก็ไม่เยอะมากค่ะ แต่ว่าเพื่อนกลายร่างเป็นปลาดาวแล้วเนี่ยเพื่อนเป็นปลาดาวสิ <laughs> เพื่อนเป็นปลาดาว <laughs> เป็นปลาดาว
เลี้ยวขวาอีกทีนึง
คือตอนนี้ fern มาอยู่ที่ร้าน Afteryum นะคะ คืออย่างแบบมาพัทยายังไงก็ต้องมาลองกิน เขาบอกต่อคิวนานมาก อันนี้ตอนนี้มาตอนหกโมงครึ่ง เขาบอกว่าได้โต๊ะคิวตอนสามทุ่ม แต่ว่าร้านน่ารักมากเลยนะ คือเขาก็บอกชัดเจนว่าแบบเอ๊ะคิวตอนกี่โมงถ้าจะนั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเขาก็ให้เราจองโต๊ะสั่งอาหารไว้ แล้วก็ให้บัตรคิวมาเรียบร้อย อันนี้ก็เดี๋ยวไปหาอะไรทำก่อน อาจจะไปนั่งร้านนวด แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมากินกันเนาะ อย่างสภาพตอนนี้นะคะ ที่ต้องนั่งรอ afteryum ตอนสามทุ่มใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ
เพื่อน <laughs> ก็เลยไง
จึงเปิดโรงหนังเป็น theater ในรถนะ
เออ ตอนนี้ก็คือนั่งแล้วนะคะ ก็ร้านค่อนข้างน่ารักนะ fern ว่าเพราะว่าเขามีเป็นรอบใช่ปะคือคือจริงๆอ่ะต้องแอบต้องขอรีวิวเลยเพราะว่าค่อนข้างประทับใจ คือร้านเขามีเป็นรอบแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นระเบียบในการแบบสั่งอาหาร คือเราสั่งอาหารไปตั้งแต่ที่แรกเขามีให้ติ๊กใช่ปะแล้วคือพอเรามานั่งปุ๊บอ่ะเขาก็จะบอกว่าเออเขาร้านเขามีแค่น้ำเปล่า แล้วก็ เขาก็จะมาไล่แจกจานว่าแบบในโต๊ะเรามีกี่คนใช่ไหมคะหลังจากนั้นอ่ะก็คือเขาก็จะมาทวนออเดอร์ของเราว่าแบบเรามีออเดอร์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เราออเดอร์เพิ่มเติมได้เลย ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่พออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าอ่าเราไปออเดอร์ทีหลังหลังจากที่แบบอาหารลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะช้าแล้วมันก็จะไปตัดคิวของโต๊ะอื่นๆทำให้อาหารโต๊ะอื่นช้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออถ้าสมมติว่าอาหารลงครบแล้วเราถึงสามารถเพิ่มเติมได้ ซึ่งจริงๆก็รอไม่นานนะ ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในการที่จะรอในเอ่อรอเพื่อสั่งอาหารรอบถัดไปอะไรเงี้ยเออดีดีดีแบบ work work ไม่แนะนำให้เอาแอลกอฮอล์มากินในปั๊มนะคะ อ้าวมึงจัดเลยยังไง
ก่อน
อ๋อมันเหลืออีกอันอีกสองอัน
เหลืออีก
คือเราสั่งเหมือนมันเรามาประมาณสิบคน แต่ว่ากูสั่งทุกอย่างที่มันมี อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คือยำกุ้งสดใส่ไข่แดงเค็มนะคะ
กุ้งสด
ดูสี สีปลาร้ามันดีมากเลยอ่ะ อันนี้คือยำปูม้านะคะ คอนเทนต์นี้ก็คือ
ป้าป้าป้า
ถามก่อนว่าหมอกิน
ยำแซลมอนปลาร้านะครับ
แซลมอนปลาร้ามาแล้วมาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะฉันเห็นสีปลาร้านั่นไหม
แม่ไม่ไหวแล้วเด้อ เหลืออะไรกันนะ ไม่มีตี้ว่างแล้วตอนนี้เออ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยครบแล้วสิ เพราะว่าอันนั้นยำสี่แล้วก็ไอ้นี่สามเฮ้ยบะหมี่ตี้วางแล้วเจ้า
อ่า
เอาเลยแม่เจ้า หายไปไม่รู้จะชิมอันไหนก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตกิน
ไม่รู้จะวางตรงไหนก่อน
เมื่อกี้ที่เราชิมปลาร้าคือดีมากไก่เอา เออ อืมเมื่อกี้ปลาร้าดีมาก แล้วก็แอบกินแบบคอหมูย่างไปแล้วอะ มึงมันเด้งมาก ส่วนอันนี้ตอนแรกคิดว่ามันจะเหนียวมันไม่เหนียวนะคะ เพราะว่าเห็นเขาทอดไว้ก่อน แต่เมื่อกี้กินก็คือกรอบอยู่เด้อ ไก่นี่ยังแบบได้ชิม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะกินตอน ขอคนอีสานรีวิวปลาร้าให้หน่อยค่ะ
แซ่บนัวหลายเลยจ้า
เออ <laughs> คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์หมอหมอแต่ว่าดิบทุกอย่างเลยจ้า ขออนุญาตขอตัวไปกินก่อนนะคะ จริงๆปลาร้าแซ่บจริง firm firm คือเราว่า มันยำอ่ะมันสำคัญที่แบบว่าน้ำยำเนาะ ก็คือปลาร้าเขาดีค่ะ แล้วเขาก็ยำแบบมือเขาถึง แล้วก็พวกแบบแซลมอนกับของสดอ่ะ มันไม่คาวก็อร่อยดี อืม ลองดูก็ไม่ผิดหวังนะ ที่ต้องนั่งรออ่ะ โอเคอยู่แหละ ด้วยบรรยากาศตอนเช้านะคะริมทะเล ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา ประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ นี่ก็เป็นแบบห้องอาหารสำหรับอาหารเช้าเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูรายอาหาร คือที่เนี่ยรายอาหารเยอะมากนะคะ แล้วก็แบบค่อนข้างจะแบบ มีคุณภาพ แต่ว่าเรายังไม่ได้ลองชิมนะ แต่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาแน่น อันนี้ก็เป็นแบบโซนโจ๊กเนาะ สภาพตอนเช้าคือโทรมมาก ขอปิดคลิปด้วยอาหารเช้าแล้วกันเนาะ ก็เป็นช่วงพักผ่อนที่ ถือว่าเยี่ยมเลยค่ะสำหรับการแบบเพิ่งเปิดประเทศนะคะ คือตอนนี้ก็ มันก็เริ่มทุกอย่างก็เริ่มดีใช่ไหม อันเนี้ยตอนเนี้ย fern มาพักที่เคฟดาราใช่เปล่า แล้วก็มันมีโปรโมชันเยอะมากค่ะสำหรับแบบโรงแรมอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้แบบหลาย ๆ สิทธิ์ที่รัฐบาลเขาให้อะไรก็น่าจะใช้ได้นะ เออ ก็เป็นทริปหนีเที่ยวได้ดีนะคะ ยังไงก็ fern ฝากติดตามช่องด้วยนะ ช่อง fernzhou Official นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าแอบไปเที่ยวไหนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู หรือว่ามีพวกแบบของรีวิว หรือไปช้อปปิ้งที่ไหนก็จะถ่ายให้ดูเช่นกัน สำหรับใครที่แบบติดตามเรื่องของ อ่า การแต่งบ้าน ทิ้งมาปีนึงแล้วนะจริงๆ แต่ว่าตอนนี้เริ่มคุยไล่คุยกับ interior เพื่อจะเลือกละ เดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าแบบแต่งแบบไหนนะคะ หรือถ้าตอนนี้ถ้าใครมีแบบ ช่าง interior กับผู้รับเหมาอะที่แนะนำรับเหมาบ้านราคาแบบ สามสิบ ล้านขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ฝากแนะนำด้วยนะคะ เพราะว่าแบบก็ถ้าเกิดมีคนแนะนำมาก็จะดีอะไรเงี้ย เราจะได้ตัดสินใจได้เยอะขึ้นเนาะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะ เจอกัน เดี๋ยวตอนเที่ยงหนีไปทำงานแล้ว บ๊ายบาย
อันนี้คือเลือกมาสำหรับมาทะเลหนึ่งวัน
อ่ะ อ่ะให้ดู อันนั้นคืออะไรคะ
อันนี้คือกระเป๋ามาทะเล
อันนั้นคือป่าทะเลลูกสาว อันนี้คืออะไรคะ
ลูกสาว
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือลูกสาวคนเล็ก
อันนี้คนเล็ก อันนั้นรองเท้านะคะ
ใช่
อันเนี้ยรองเท้า
ใช่รองเท้าเอามาทั้งหมดสี่คู่เอ้ยห้าคู่
เราจะ อีชาแนลอีก
ใช่เพื่อจะเลือกข้างหลังมีไอ้ไว้หนึ่งคู่เพื่อจะเลือกว่าจะไปทะเล
หรือหรือจะอะไร
จะเดินชายหาด ควรจะใส่รองเท้าอะไร
อ่า อ่า ก็คือว่าให้อีพวกเนี้ยนั่ง
ใช่แต่ว่าพอลงไปแล้วเหยียบทรายแล้วก็ไม่ใส่อะไรเลยใส่รองเท้าแตะของโรงแรม
อ่า ให้มานั่ง
ค่ะ
หลังรถมีอีก อ่าเดี๋ยว
ใช่รถนี้ก็คือขนแบรนด์เนมค่ะแม่คือทริปนี้ก็คือสองวันหนึ่งคืนค่ะ
มึงกูระวังนะระวังโดนทุบรถนะเนี่ย
เออใช่ถ้าอยู่อเมริกาคงโดนทุบรถ
ก็คือโดนทุบรถแล้ว
ดังนั้นทริปที่เราจะไปอเมริกากันเราจะเดินค่ะ เราจะเดิน
ห้ามสะพายแบรนด์เนมใดๆ
ใช่ ใช่จริงๆ
ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย